ทุกคนอาโล่บอกว่าอาโล่อยากไปเที่ยวเกาะเกาะหนึ่งซึ่งอาโล่อธิบายแบบนี้เขาก็ <laughs> เกาะอะไรนะเกาะเกาะที่มันมีอะไรนะ
เงือก
โม่ดีๆเนี่ย
เงือก เงือกเงือกเป่าแคน เป่าอหย่าง
นางเงือกเป่าแคนอยู่จังหวัดใดทุกคน
อยู่ อยู่ระยองบ่
นั่นก็ปอแคนที่จังหวัดใด
ระยองบ่
อยู่ระยอง
ฮะ
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด ทุกคนเกาะเสม็ดมีนางเงือกเป่าแคนบอคอมเมนต์บอกหนูแน่
นางเงือกเป่าแคน
พระอภัยมณีนะ
ฮะพระอภัยมณีเป่าหยัง
เป่าอย่างเป่าคุยเป่าแคน
ทุกคนอาโล่บอกว่าอาโล่อยากไปเที่ยวเกาะเกาะหนึ่งซึ่งอาโล่อธิบายแบบนี้เขาก็ <laughs> เกาะอะไรนะเกาะเกาะที่มันมีอะไรนะ
เงือก
โม่ดีๆเนี่ย
เงือก เงือกเงือกเป่าแคน เป่าอหย่าง
นางเงือกเป่าแคนอยู่จังหวัดใดทุกคน
อยู่ อยู่ระยองบ่
นางเงือกเป่าแคนที่จังหวัดใด
ระยองบ่
อยู่ระยอง
ฮะ
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด ทุกคนเกาะเสม็ดมีนางเงือกเป่าแคนบอคอมเมนต์บอกหนูแน่
นางเงือกเป่าแคน
พระอภัยมณีนะ
ฮะพระอภัยมณีเป่าหยัง
เป่าอย่างเป่าคุยเป่าแคน